สอนเสริมมาตรการเข้มโควิด สิบเก้า เตรียมพร้อมก่อนเปิดหีบจับมืออุตสาหกรรมจังหวัด สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบาซนคนเกษตรอยู่นะครับก็จะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บาซนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาตามติดนะครับสถานการณ์ อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายของไทยนะครับซึ่งสอนก็มีมาตรการเสริมนะครับเสริมแนวป้องกัน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับซึ่งสอนนั้นจับมืออุตสาหกรรมจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเสริมมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ในระบบอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทราย ในช่วงหีบอ้อยฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า นะครับซึ่งจะทำให้อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายเดินหน้าไปได้นะครับโรงงานทั้ง ห้าสิบเจ็ด แห่งนะครับต้องมีมาตรการเสริม ก็นับวันก็ใกล้จะเปิดหีบกันแล้วนะครับสอนจึงต้องจับมือกับอุตสาหกรรมจังหวัดนะครับเพื่อเสริมมาตรการเข้มก่อนจะเปิดหีบสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือสอนเตรียมความพร้อมก่อนเปิดหีบอ้อยฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า เสริมแนวทางการป้องกันและควบคุมโควิด สิบเก้า ในระบบอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายตลอดช่วงฤดูการเปิดหีบให้กับโรงงานน้ำตาลทั้ง ห้าสิบเจ็ด แห่งและสถาบันชาวไร่อ้อยโดยร่วมมือกับผู้ว่าราชการจังหวัดอุตสาหกรรมจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่มีโรงงานน้ำตาลและพื้นที่ปลูกอ้อยทั่วประเทศนั่นเองนะครับ ซึ่งนายเอกพัฒน์วังสุวรรณเลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย เปิดเผยว่าด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ได้แพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องมีผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตรายวันเป็นจำนวนมากส่งผลต่อเศรษฐกิจและสุขภาพของประชาชนในภาพรวม ประกอบกับอุตสาหกรรมอ้อย อุตสาหกรรมการผลิตอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับ ของประเทศนั้นที่จะเริ่มต้นการผลิตอ้อยและน้ำตาลทรายฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า เพื่อเป็นการดำเนินการป้องกันและการแพร่ระบาดของโรคตลอดจนการบริหารจัดการเพื่อเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายได้เสนอแนวทางการป้องกันและควบคุมโควิด สิบเก้า ในระบบอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายโดยคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายในการประชุม ครั้งที่ สิบ สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ที่นายกอบไซสังสิทธิสวัสดิ์ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นประธานมีมติเห็นชอบแนวทางการป้องกันและควบคุมโควิด สิบเก้า ในระบบอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายตลอดช่วงฤดูกาลเปิดหีบอ้อยรวมถึงจัดทำคลิปวิดีโอเพื่อประชาสัมพันธ์สร้าง ความรู้ความเข้าใจ ให้กับพี่น้อง ชาวไร่อ้อยและโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ซึ่ง ตลอดช่วงฤดูกาลเปิดหีบอ้อย นั้น โรงงานน้ำตาลทั้ง ห้าสิบเจ็ด แห่งพร้อมทั้งได้จัด ตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจลงพื้นที่ให้คำแนะนำและติดตามการป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นะครับเพื่อหาแนวทางป้องกันและควบคุมโควิด สิบเก้า ในระบบอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายตลอดช่วงฤดูที่เปิดหีบทั้งนี้นอกจากในส่วนของมาตรการที่เข้มข้นแล้วสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายได้ส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ร่วมกับอุตสาหกรรมจังหวัด ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยแบ่งคณะทำงานออกเป็น สี่ ชุดตรวจเพื่อตรวจสอบความพร้อมของโรงงานน้ำตาลตามแนวทางการป้องกันและควบคุมโควิด สิบเก้า ในระบบอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายตลอดช่วงฤดูกาลเปิดหีบอ้อยฤดูการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทับหกห้า นั่นเองนะครับซึ่งทางสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับในการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบต่อวงการอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายของไทยนะครับทางสอนก็จับมือกับอุตสาหกรรมจังหวัดนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆนะครับโรงงานน้ำตาลทั้ง ห้าสิบเจ็ด แห่งสถาบันชาวไร่อ้อยที่มีอยู่นะครับสมาคมชาวไร่อ้อยของแต่ละจังหวัดที่มีการปลูกอ้อย นะครับที่มีโรงงานน้ำตาลนะครับและปลูกอ้อยนะครับทางสอนก็เข้าไปให้คำแนะนำนะครับตรวจเข้ม กับมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นมาตรการเสริมความแข็งแกร่งนะครับมาตรการเสริม การแพร่ระบาดนะครับการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัส โควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ในฤดูหีบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทับหกห้า นะครับทางสอนก็ จัดทำทั้งเป็นคลิปวิดีโอนะครับทั้งมี เจ้าหน้าที่ชุดตรวจต่างๆนะครับลงพื้นที่ตรวจสอบ ในการทำงานนะครับในช่วงฤดูหีบด้วยนะครับและก่อนการที่จะเปิดหีบก็เตรียมความพร้อมให้กับโรงงานน้ำตาลชาวไร่อ้อยเองนะครับและ ทางสถาบันชาวไร่อ้อยทางสมาคมต่างๆนะครับก็ทางสอนก็ลงพื้นที่ให้ความรู้ความเข้าใจนะครับในการป้องกันมีมาตรการเสริมต่างๆนะครับป้องกันในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ในฤดูหีบปีนี้นะครับก็ถือว่าเป็นหน่วยงานที่เอาใจใส่ดูแล ในวงการอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับเพื่อให้เดินหน้าไปได้อย่างราบรื่นนะครับอย่างไม่ติดขัดนะครับเพื่อ ความยั่งยืนของอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลไทยทรายนั่นเองนะครับและเพื่อความมั่นคงของพี่น้องชาวไร่อ้อยนั่นเองนะครับท่านผู้ชม